กูว่า มันต้องมีที่มาที่ไป มันจะหอนในวัด
แต่คันสิปลูกผักจั่งซี้น่ะ เจ้าต้องมากลับหน้าดินไว้จัก 2 มื้อป๋า เพื่อมันฆ่าแบคทีเรีย
มึงเว้าเบิดไปเดี๋ยวนี้
เบิดแล้ว
เอา เบิดแล้ว เฮ็ด กูเมื่อยเด้อเดี๋ยวนี้
เอา ให้ข้อยเฮ็ดซั่นบ่
เว้าว่าซั่น น้ำไหลไฟสว่าง
เป็นหยังหมาคือหอนวะ มึงอยากรู้บ่ ตายวะ
สูอยากรู้บ่ หมามันหอนน่ะนะ
อยากครับ
มันปลุกคน
เอ้า คือว่าจั่งซั่นครับ
คือซุมสูน่ะ นอนตื่นสวยๆ หั่น หมาก็เลยปลุก ปลุกขึ้นมาใส่บาตรให้มันทันพระ
เอ้า มันหอนจั่งใดครับ คือว่าเอิ้นคนมาใส่บาตร
มะพร้าว
Coconut
มะพร้าวอ่อน
Young coconut
บักพร้าวห้าว
มะพร้าวหยังเกาะ
มะพร้าวห้าว
มะพร้าวห้าว The coconut and the สะดิดสะดิ่ง มันห้าว มันสะดิดสะดิ่ง เสียก่อนเนี่ย
มะพร้าวเผา
เอาบ่ทันเบิดจุติบักพร้าวเดี๋ยวนี้
บักพร้าวเผา
ว่าสิเอามาเบิดสวนพุ้นติ มะพร้าวเผา มะพร้าวเผา The coconut and the ฌาปนกิจ เอาเหมือนอีเศร้านี่
คือสิว่าฌาปนกิจ
เอาฌาปนกิจกับเผาเนี่ยเนาะ
อะไรเอ่ยถ่างก่อนเสียบ
แว่นตา
อะไรเอ่ยเข้าไปมีเสียง ออกมาก็มีเสียง ยิ่งเข้าไปลึกยิ่งมีน้ำ
เซเว่นอีเลฟเว่น
อะไรเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งคนเยอะ
รถบรรทุก
หมาอะไรผอมผอม
หมาไม่แดก
กาอะไรมีห้าเสียงครับ
กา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 
ทำไมนกจึงบินมาประเทศไทยจากทางทิศใต้
มันขี้เกียจเดินครับ
จระเข้หางขาดแล้วจะเป็นอะไร
เป็นแผลครับ
ทำไมชีวิตของคนเรานั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าแปรงเก่าใช้มานานแล้วครับ
และถ้าไฟไหม้วัดตอน 11 โมงพระจะร้องเพลงอะไร
ไม่ต้องห่วงฉัน
อะไรทำไม
เหล็ก พลาสติก สายไฟฟ้า
น้ำอะไรที่โลกไม่ต้องการ
น้ำหน้าอย่างมึงไง
เฮ้ย อีดอก เห็ดอะไรอยู่ในวัง
เห็ดอลิซาบี
ภัยธรรมชาติที่เกิดจากลมเรียกว่าอะไร
วาตภัย
น้ำเรียกว่าอะไร
อุทกภัย
แล้วไฟไหม้ต้องเรียกอะไร
เรียกรถดับเพลิงสิครับ
แม่นอยู่ดอก มีเงิน 100 ล้านก็ซื้อมื้อวานกลับมาบ่ได้ แต่กูบ่เข้าใจ มึงสิไปซื้อหาสแต็กอิหยังมื้อวาน มึงคือบ่ไปซื้อรถซื้อเครื่องบินขี่ไปพุ้นน่ะ เงินตั้ง 100 ล้าน ไปซื้อกลับมาหาอิหยังมื้อวานนี่ มันแนวบ่มีประโยชน์ปะยา ไปซื้อเหล้ามากิน ซื้อพีอาร์มานั่งซงเหล้าม่วนๆ พุ้นน่ะ ซื้อหมอลำซิ่งมาเบิ่งพุ้นตั๊ว ที่ไปซื้ออิหยังมื้อวานนี่ก็บ่เข้าใจคือกัน ไปซื้ออิหยังวะมื้อวานนี่ โว้ว เว้าให้เงินหลายถ้วย
คันสิจีบสาวใน TikTok อะก็จีบใน TikTok เลยห้ามไปสืบเสาะหาเฟซบง Facebook เข้าไปสิไปทักไปส่องไปอิหยังใน Facebook หรือว่าทางอื่น ถ้าสิจีบก็จีบใน TikTok ทักก็ทักใน TikTok เพราะว่าเขาโสดอยู่ใน TikTok นี่มึงสิเป็นคือกู เข้าไปเบิ่งเฟซ <laughs> มีผัวแล้ว ว้าวมาสร้างเป็นนะวะ ตายแล้ว
เอากูถามมึงแน่บอกหำพ่อกับแม่มึงหักไผหลายกว่ากัน หักพ่อหลายกว่าครับ ขนาดพ่อขี้เหล้ามึงกันบอกครับ มึงก็บ่หักแม่ก็หักอยู่ครับ แต่มันหักพ่อหลายกว่าครับ ปียังจะหักพ่อหลายกว่า พ่อสปอร์ตครับ หมู่ฝูงก็หลายน้ำครับ เวลาพ่อเมาเหล้าพ่อเว้าม่วนแห้งครับ เว้าเรื่องเก่าๆนี่ผมหัวจนเมื่อยครับ เว้าเรื่องตีกันโคตรมันเลยครับ เว้าเรื่องจีบสาวผมหัวจนเมื่อยครับ ผมฟังไปน้ำหัวไปน้ำตั้งเธอพอกระลิ้นเหล่าผมกินน้ำครับ เฉพาะมึงหักพอมึงเด้อบอกกันนี้
สิริ ฉันถามหน่อย ฉันเป็นโควิดหรือเปล่า ฉันไม่ไข้ไม่ไอไม่จาม แต่คอแห้งนิดหน่อย ฉันเป็นอะไรอะ
อาการนี้คือมึงไม่หลับไม่นอน มึงกินเหล้าเยอะเกินไป
อิริเล่นกูแล้ว